ระวังอะไร ระวังสุขภาพนิยมปล่อยนกปล่อยปลาบ่อยๆโยมอารมณ์เสียง่ายนิดหนึ่งโยมคิดไปสองสามเรื่องพยายามปล่อยวาง โยมคิดเร็วนะคิดเร็วใจน้อยพยายามควบคุม อย่าวู่วามใจร้อน สิทธิกิจจังสิทธิกัมสิทธิตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลโภนิตตาสัพพสิทธิภาวะตุพุทธมะหุนะโมพุทธสมินาชาลิติโชคดีมีความสุข
สาธุเชิญครับ
อะไร ระวังสุขภาพนะโยมนะปล่อยนกปล่อยปลาบ่อยๆสุขภาพดี
อยู่วัดบางจากนะผู้ชมนะท่านกำลังลงอักขระยันต์มอญแล้วก็ขีดเส้นดวงชะตาชีวิตวาสนาต่างๆท่านเสริมท่านแต่งให้นะในเล่มที่เรามีถูกที่ติดตามนะเราทำพิธีนะผู้ชมนะหลวงพ่อจะทำพิธีก่อนก่อนที่จะทำก่อนจะลงยันต์นะท่านต้องมาก่อนนะครับ
สิทธิกิจจังสิทธิกัมสิทธิตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลโภนิตสัพพสิทธิภาวะตุพุทธมะหุนะโมพุทธสมินาชาลิติโชคดีมีความสุข